สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กันที่งานนะคะ Exclusive Day ค่ะของไหมอิตาลีนะคะหลายคนรู้จักไหมอิตาลีดีแล้วนะคะที่อทิตาคลินิกนะคะหมอได้รับเชิญเป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการร้อยไหมปรับแต่งใบหน้านะคะแล้วก็ใครที่อยากแก้ปัญหานะคะใบหน้าที่ห้อยแล้วก็หย่อนคล้อยนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะ วันนี้เราได้รับเชิญมานะคะในเรื่องของการร้อยไหมอิตาลีค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงไม่ชัดหรอ เสียงชัดปะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาใบหน้าที่ห้อยหย่อนคล้อยนะคะตัวไหมอิตาลีนะคะจะมีจุดเด่นค่ะที่ดีกว่าไหมยี่ห้ออื่นด้วยวัสดุที่ใช้ผลิตนะคะเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแล้วก็สำคัญที่เทคนิคการร้อยดึงยกกระชับเก็บกรอบหน้าค่ะและในวันนี้นะคะก็มีตัวฟิลเลอร์ด้วยนะคะที่เปิดตัวใหม่เราสามารถใช้ฟิลเลอร์ ยกใบหน้าเสริมไปกับการร้อยไหมได้ด้วยใครที่มีปัญหาใบหน้าห้อยหย่อนคล้อยเนี่ยเข้ามาพบหมอได้นะคะแล้วก็เข้ามาแก้ปัญหาแบบตรงจุดได้เลยนะคะที่คลินิกค่ะ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานนะคะอทิตาคลินิกเราได้รับเชิญให้มาร่วมงานนะคะของงานไหมอิตาลีโดยตรงค่ะ